ข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
อันนี้คือซูชิปลาหมอนะคะ มีไข่ด้วยค่ะ จานนี้ใหญ่เบิ่มเลยอ่ะ
เอาไปถ่ายในโน้นเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ จานนี้ใหญ่จริง อันนี้คือสีปลาหมอนะครับ ใหญ่มากบอกตรงเลยไม่เคยเห็นจานใหญ่ขนาดนี้นะครับ จานนี้ตัวเท่า กับที่อตกตลาดอตกเนี่ยขายตัวละ150 บาทนี่มี4 ตัวนะครับไม่ใช่มีแค่3มันซ่อนอยู่นี้ตัวหนึ่ง เนี่ยทั้งหมดเนี่ย4 ตัวไข่ด้วย น้องขอบคุณครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลย นะครับ น่าจะ200-300อะครับก็ไปขายเนี่ยใหญ่จริงๆอันนี้ผมไม่ทราบจานเดียวก็เต็มโต๊ะแล้วครับ
ทีแรกคิดว่า น่าจะห่อกลับบ้านไม่ได้ปรากฏว่าต้องห่อกลับบ้านด้วยนะคะ
มาเดี๋ยวลองชิมดู สงสัยต้องห่อกลับบ้านตัวใหญ่จริงๆ จังหนับเลยครับจานใหญ่มาก ใหญ่เด้งเฮง
เอ้ยมันมีทิชชู่ด้วย
ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้จาน ดูตอนลุงอ้วนจะมากินไม่นึกว่าใหญ่ขนาดนี้ครับที่ใหญ่มโหฬาร เดี๋ยวผมลองทานดูก่อนนะ น้ำ อร่อยครับ อร่อยอร่อยรสชาติดี ถ้าคนชอบรสชาตินี้ก็โอเค อร่อยของเขาแล้วครับแต่ที่ผมทานเนี่ยผมชอบหวานกว่านี้นิดนึง ไข่ปลา บึ้มเลยครับมา เปลี่ยนใหม่
จานใหญ่มากใหญ่กว่าตัวอีก <laughs> คือทั้งหมดนี้มี4ตัวนะคะ อันนี้เป็นไข่มันนะคะ ซูชิปลาหมอนะคะ จานนี้เริ่มเพิ่มเลย ลองชิมดูนะคะ อันนี้น้ำซูชิปลาหมอนะคะ น่าจะหวาน น่าจะโอเคนะคะ ชอบหวานค่ะ อันนี้ไข่ปลานะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย อร่อย
ยังไม่เคี้ยวเลย
เยอะ
ยังไม่เคี้ยวเลยบอกอร่อย
มันๆเนาะ เดี๋ยวต้องรออาหารอีก2อย่างนะคะ
ชูชีปลาหมอไทยเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องเอาห่อกลับบ้านกินประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เพราะใหญ่จริงๆดูนิ้วผมดิคนละเรื่องเลยแล้วมา4 ตัว โอ้
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
ใหญ่จริงๆใหญ่กว่ามือ มา4 ตัว บึ้มเลย
มันกับว่า ต้องมากับครอบครัว
ใช่ต้องมากันหลายคนไม่ใช่มา2 คน
อันนั้นคือที่
พี่ครับ
ห่อกลับบ้าน
พี่ครับไอ้ชูชีปลาหมอเนี่ยจานเท่าไหร่ฮะเนี่ย สี่
ขายเป็นตัวครับ
ตัวอะไร
120
ตัว120ใช่ไหมฮะ
ก็ตัวละ100
อ๋อแล้วแต่
ตัวละ140 บาท
อ๋อ
ตัวใหญ่กว่านี้แบบสองตัว สองตัวประมาณโลสองโล
โอ้มีตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อันนี้ทั้งหมดนี้ประมาณโลนึงหรือเปล่าคะ
อ๋อครับ
อันนี้สองตัวโลครับ
2 ตัวโลโอ้ถึงว่าทำไมตัวใหญ่มากเลยขอบคุณมากครับ อ๋องั้นก็ถูกแล้วครับ นี่ตัว120 400 กว่าบาทนะครับจานนี้
ก็ถือว่าโอเค
ก็ถือว่าถูกครับแล้วก็ที่อตกขายเนี่ย ตัวแบบเบ้งเฮ้งเหมือนกันเลย ตัว150ครับผมก็แพงเลยนะเจอเนี่ยแต่ก็จังหนับ
นี่คือ
จานหนึ่ง4 ตัวลุงนี้เอาจานมา <laughs> สั่งแค่2 ตัวพอไม่ต้องถึง4 ตัว นี่กินไปหลายวันเลยเนี่ย
เมื่อกี้นี่
ใช่
อันนี้ปลาอะไรนะคะ
ปลาบึก
ปลาบึกนะคะ
ดูหนังครับหนาบึกเลย
หนังมันหนาบึกเลย
นี่หนามาก
อันนี้ เนื้อมันนะคะ
นี่มาแล้วครับไอ้ตะภาพมาแล้ว ว้าวตะภาพ้
โอ
เชิงตะภาพผัดเผ็ดครับสุดยอดนี่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ถ่ายทีละอย่าง
อันนี้มี
อันนี้ยังถ่ายไม่จบเลยไปนู้นละ เอาปลาบึกขึ้นมาอีกมันนี่ตักให้ เอาตักมา
นี่นะคะ
โอ้เนื้อบึ้มบึ้มบึ้มจริงครับ อันหนัง
ใหญ่มากเลย
นี่ปลาบึกนะครับไม่ใช่ปลากดคังนะ
มาก
เนื้อจะเหลืองอย่างขนาดนี้แล้วหนังอะหนามากหนาจัดเลยอะ
หนามาก
เอาพอแล้วน้องหอม น้องหอมชิมดิว่าเป็นไง ชิมก่อน
กินน้ำดีกว่า
ไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้วนั่นนะชิมน้ำมา ชิมก่อนชิมก่อน เนื้อปลาที่มีหนังอะเอาตรงไหนก็ได้เดี๋ยวค่อยกิน มือสั่นแงกเลย รสจัดจ้านไหม สุดยอด โอ้ยพี่แมวเขานั่นนี่สิเอาแบบมีหนังไง
นี่อันนี้มีหนัง
อ๋อโอเคมีไข่ด้วย โอเค ปลาบึกมีไข่ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
ไม่มี นี่เอาหนังนี่หนังนี่แหละอยู่ข้างเนี้ย มาหลายคันแล้วครับ ลูกค้ามาเยอะช่วงเย็นนี้เยอะมาก
นี่ หนัง
โอ้ดีหนังดูหนังหนาหนามากเลยครับ โอเคพอแล้ว
ดูก่อน
ใส่น้ำใส่น้ำแล้วก็นี้มาดู ปลานี่ได้แล้ว
เอา
มาดูนี่ก่อน
อันนี้ สภาพเผ็ดนะคะ
เพจดูเชิงเอาซ่อมเขี่ยเชิง
เยอะมาก อันนี้มัน เดี๋ยวตรงไหนแล้วนะ
เชิง
นี่
เชิงตะภาพ เชิงตะภาพครับ อันนี้เชิงล้วนๆ ถ้าไปกินที่อื่นเชิงไม่ค่อยมีฮะมีแต่เนื้อตะภาพ
มีเยอะนะคะ
นี่เชิงตะภาพเยอะมาก
นี่
ต้องมาทานนะครับ
โอ้
ร้านพี่แมว ซอย 4ขายต้นแผนกขายต้นไม้ ของตลาดไท มาทานได้เลยแล้วนะตอนนี้มาแล้วนะครับต้มยำปลาบึก หนังหนาหนานี่หนังหนามากดูนะครับหนาไหมใส่ใกล้ๆเลย นี่หนังหนามากปลาบึกนะครับ
มากเลย
ปลาบึกนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาชิมให้ดู ขออนุญาตนะครับอันนี้เดี๋ยวผมชิมน้ำก่อน ชิมน้ำลองดูก่อนว่าโอเคไหม โอ้โหสุดยอดมากเปรี้ยว โอ้แต่เปรี้ยวเลยครับ เดี๋ยวต้องใส่พริกน้ำปลาเพิ่ม นะฮะแล้วคราวนี้ผมมาดูนี่ก่อน ตะภาพนี่เชิงตะภาพครับ เป็นริ้วๆเลยเชิงตะภาพ สุดยอดเลยครับ บอกตรงเลยนะ เผ็ดมากเลยครับ ก็คงบอกไม่เผ็ดดูดิ ดูพริกนะครับดู ขึ้นเลย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยครับ โอเคผมแยกทานก่อนนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูเดี๋ยวชิมปลาบึกให้ดูครับ ปลาบึกปลาบึกปลาบึก แล้วปลาบึกก็เหมือนเนื้อปลาสวายครับ นี่หนังปลาบึก เหมือนปลา วาน หนังเขาจะหนาๆมันๆมาทานกันเลยครับ โอเค ไปกันใหญ่ครับเพราะนั้นเรารีบกินและรีบไปเลยนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่าง
ถ่ายใหม่เอาใหม่
อ๋อตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะกินไป
แต่อาหารเยอะมากเลยใช่ไหม
แต่เยอะมาก เยอะเยอะแบบว่าต้องมากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากเลยต้องห่อกลับ ใหญ่ๆ
ใช่
ก็มีต้มยำปลาบึก นะฮะน้ำโขงเนี่ยตัวใหญ่มากเลยเต็มหม้อเลย แล้วก็มีปลากระ
แล้วก็มีปลาคาร์ฟ ตรงเนี้ย
ตะภาพผัดเผ็ดก็จานใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย โดยเฉพาะ ปลาหมอ
เยอะเลย
ปลาหมอชูชี ตัวหนึ่ง2 ตัวโลครับ อันนี้พอดีเขาเห็นเรามาถ่ายคลิปเขาก็เลยให้จัดชุดใหญ่ไม้ไฟกระพริบ4 ตัวตัวละ120 480อะครับ แล้วก็เขาบอกมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
แต่วันนี้โตแค่นี้
ตัวหนึ่ง ตัวแค่นี้2 ตัวโลมีตัวใหญ่แบบตัวเกือบโลครับ อันนั้นตัว150ก็มีแล้วแต่ครับแต่เรามาเนี่ยต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าทานกี่ตัว เขาคิดเป็นตัวนะครับ อาหารอร่อยมากเลยครับทุกอย่างร้านพี่แมว อาหารป่าใน ซอย 4ตลาดต้นไม้ของตลาดไทนะเข้าด้านหลังนะครับง่ายสุด นะครับด้านหลังถนนคลองหลวง สูตรสี่ปลาหมอเขาเนี่ยเป็นขายเป็นตัวตัวที่ผมทานนี่คือ2ตัวโล ตัวละ120นะครับก็เนี่ยที่4ตัวเนี่ยเขาเห็นมาถ่ายคลิปเขาก็เลยให้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบหน่อยครับก็ตอนนี้ก็จานนี้ก็480นะครับแล้วก็ สภาพนี้ผมไม่ได้ถามหรอกว่าเท่าไหร่แต่จานใหญ่เผ็ดต้องบอกเขานะครับว่าไม่เผ็ดแต่ถ้าไม่เผ็ดเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยแต่นี่ผมทานไม่ได้จริงมันเผ็ดจริงเดี๋ยวเราต้องไปปรุงรสใหม่ที่บ้าน ส่วนแล้วก็เชิงปลากายให้เยอะมากอันนี้เยอะจริงๆที่อื่นนะเชิงปลากายมีอยู่แค่ไม่เกิน10ชิ้นนะครับนี่เยอะมากเลยครับ ได้กินเชิงปลากายแล้วก็ ต้มยำปลาบึกนะปลาบึกนี่หลายชิ้นมากจะเป็นตัวด้วยซ้ำมั้งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆมาทานนะครับ ที่เนี่ยรสชาติดีอาหารสดใหม่นะฮะ ปลาหมอไทยเนี่ยอร่อยมากเป็นของสดหมดที่นี่ร้านมีแต่ของใหม่ๆของเก่าก็ไม่ขายนะครับยังไงเชิญชวนเพื่อนๆมาทานนะครับ คุณอ้วนผมมาทานแล้วนะ แล้วก็ อาหารเยอะมากต้องเอากลับบ้านนะ มีสั่งกลับไปบ้านด้วยนะครับมีข้าวเย็นผู้ชายอะไรทำนองเนี้ย ที่บ้านที่เอาไปฝากที่บ้าน นะครับ ขอให้เพื่อนๆติดตาม ทางผมนะครับ ต้องหอม กินเที่ยว นะครับ ก็ชื่อคล้ายๆลุงอ้วนนั่นแหละครับแต่ว่าของผมมาทำใหม่ ก็พูดคล้ายๆลุงอ้วนนะแต่ว่าผมไม่ได้แบบกินมีคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยยังไงฝากลุงอ้วนด้วยนะครับ ช่วยหาพวกมาติดตามผมด้วย มือใหม่ครับมือใหม่หัดทำคลิปฝากด้วยนะครับลุงอ้วนครับสวัสดีครับ